สวัสดีครับ วิดีโอนี้มาพบกับเมนูข้าวผัดหมูนะครับ เมนูง่ายๆทำยังไงมาดูกันนะครับวิดีโอนี้ห้ามพลาดเลย เริ่มต้นนะครับ ก็ ใส่น้ำมันพืชนะครับประมาณ15กรัมนะครับ หรือ1ช้อนโต๊ะนะครับ
ใส่ไข่ลงไปนะครับ ใส่ข้าว ตามลงไปนะครับ160กรัม ค่อยๆผัดให้เข้ากันนะครับ ใส่หมูตามลงไปนะครับ เป็นหมูที่ลวกหรือรวนแล้วนะครับ ใส่แครอทนะครับ10กรัม หอมใหญ่นะครับ20กรัม ปรุงรสชาติด้วยซอสปรุงรสนะครับ เกลือนะครับ เศษ1/4ช้อนชา ผงปรุงรสนะครับ เศษ1/4ช้อนชานะครับ น้ำตาลทรายนะครับ5กรัมนะครับ ใส่พริกไทยนะครับ เศษ1/4ช้อนชา ใส่ต้นหอมตามลงไปนะครับ5กรัมนะครับ ประมาณนี้นะครับ
เราก็จะได้เมนูข้าวผัดหมูนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ สำหรับทำขายออนไลน์ได้นะครับขาย Delivery นะครับ ตัวสูตรแล้วก็พอชั่นต่างๆเนี่ยผมได้ทดลองทำเรียบร้อยนะครับรสชาติออกมาก็สามารถทำขายได้เลยนะครับ สูตรนี้ผมก็ใช้ทำขายให้กับร้านอาหารทั่วไปอยู่นะครับผมเพื่อนๆสามารถนำเมนูนี้ไปประยุกต์เพิ่มเติมให้เหมาะสมเพิ่มเติมมากกว่านี้ได้นะครับ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามช่อง chefsdan ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ